วัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้นะลูกค้าขามาเปิดงานนี้ให้ดูค่ะ เป็นงานรหัส YC075M นะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่า
อืม
เปิดครั้งแรกเลยสำหรับงานรหัสนี้ เป็นงานแจ็คเก็ตชามัวหนังกลับ
อืม
80 กิโล โอ้โห ตัวแรกมาคืองานแบบว่าสวยมากน่ารักมากลูกค้าขา
สวย สวยมากสวยมาก
งานหนังกลับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าขายดีนะช่วงนี้ วันนี้ก็เลยเอางานตัวนี้มาให้ลูกค้าได้ดูรีวิวกันงานเขาก็จะแต่งแบบนี้มาเลย
ใช่
งานแบบบุขนด้านในอย่างนี้ลูกค้า
โอ้โห
งาน fur แท้ fur เทียมก็คือต้องไปลุ้นกันในกระสอบเลยนะ สวยมากเลยตัวนี้ งานอลังการมาก ไม่ว่าจะแต่งคอแต่งแขน อุ้ยนี่ก็สวย ดูสิ งานซิปนะคะ ลูกค้าขางานกระดุมก็คือค้าปนไปในกระสอบเลย
มันมีกั๊กด้วยเหรอ มีโชว์ได้
จะมีทั้งแบบว่างานแบบหนามากหนาน้อยก็คือลูกค้าต้องไปลุ้นกันอีกทีนะ
อุ๊ย อันนี้ของซาร่าค่ะแอดม
ว้าว แล้วก็แบรินด์มาแล้วค่ะของซาร่าค่ะ
น นี่ สวยมากเป็นแบบ biker แบบ
งาน ใช่
มีเข็มขัดแบบนี้
งานแบบแฟชั่นมากเลยนะตัวนี้นี่
เออสวย
งานแต่งเข็มขัดนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้ก็จะไม่ได้ออกหนามากนะลูกค้าของซาร่าถึงบอกว่าลูกค้าขาตัวนี้มันจะค้าไปมีทั้งแบบหนามากหนาน้อยเนาะ
ใช่ใช่
ลูกค้าต้องไปลุ้นเนี่ยจะมีทั้งแบบบุขนไม่บุขนนะคะ
นี่
ลูกค้าขา
ไหลไหลไหลคนหนูเอาไหลอาทิตย์โชว์ให้
งานแบรนด์ก็คือมีออกให้ลุ้นในกระสอบเลยนะ บางตัวก็คือแต่ง
หนักมาก
fur มาเวอร์มากนี่อันนี้ก็จะเป็นบุขนนะคะ
ใช่ใช่
ลูกค้าตัวนั้นก็คือแบบโอ้โห
เดี๋ยวขอดึงก่อนเออ
ใส่แล้วแบบว่างานขายได้ขายง่ายอ่ะลูกค้าตัวนี้ถ้าใครแบบว่ามีกลุ่มลูกค้าที่ออกเดินทางต่างประเทศเนาะ
หนักมาก
ตัวนี้ขายดีเลย
ไลฟ์สดกันตัวเป็น 200-300ขึ้นค่ะแอดมิน
ใช่ ถ้าเปิดไลฟ์สดนะคะลูกค้าขาตัว่นี้เห็นเขาขายกันนะ
นี ดูดิเนี่ยอย่างเงี้ย
200-300 ขึ้นนะโอ้โห
อันเนี้ย 500 อัพ
เวอร์มาก fur ตัวนี้โอ้โหลูกค้าขาใครอยากได้นะตัวนี้สามารถทักแชทสอบถามราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะลูกค้าขาบอกเลยว่างานสวยจริงนะเอามาเปิด
สวย มาก อะซูมแบบใกล้
test ให้ลูกค้าได้ดูกันนะตัวนี้เป็นงานที่เพิ่งเปิดครั้งแรกเลยปกติ
ๆมาจากเกาหลีด้วย
ใช่ ปกติลูกค้าก็คือเล่นหลายๆป้ายนะตัวนี้มันจะเป็นงานมาจากเกาหลีลูกค้าก็เลยสนใจอยากดูรีวิว
โอ้ อุ้ย แต่ง fur เยอะมากดูดิคนสั่งแกเนี่ย
fur เวอร์มากให้ดูเลย
fur แบบคุณแม่ fur แบบตัว่แม่
ใช fur เวอร์มากลูกค้าขาแล้วงานแบบว่า fur แท้
อันนี้สวยมากผม
fur เทียมลูกค้าก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะบางทีอาจจะแบบว่าได้ตัว
ผมค่ะ
fur เทียมแต่งติดไปอย่างเงี้ยลูกค้าโอ้โหทำราคากันได้อีกเลยนะเนี่ยน่ารักมากเลยอันนี้ก็เป็นแบบว่าโอ้โหเป็นแบบแจ็คเก็ตหนังและบุขนด้านในนะคะลูกค้า
อืม มาก หนังกลับออกคละสี่เลยเนาะ
ใช คละสีคละแบบไปเลยลูกค้าขา
นี่คละไซส์ด้วยตัวใหญ่มีด้วย
ใช่งานคละสีคละแบบคละไซส์แล้วก็ขายได้บางตัวก็ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะลูกค้าขา
ใช่ค่ะ
ก็คือขายได้ทั้งสองกลุ่มเลยแต่ว่า
ออกทั้งตัวสั้นตัวยาวด้วย
ใช่ออกทั้งตัวสั้นตัวยาวแต่ว่าอาจจะแบบติดงานหญิงเยอะไปอยู่นะลูกค้าแบบสวยแฟชั่นเลยโอ้โหแขนเวอร์มาก
เน้นเน้น เน้นเน้นสไตล์คุณผู้หญิงหน่อย
แขนเวอร์มากเมื่อกี้งานแต่งซิปแต่งกระดุมคือแบบว่าได้ใจมากลูกค้าขาตัวนี้เป็นงาน80กิโลนะคะของเกาหลีเลยป้าย YC นะจำนวนประมาณเท่าไหร่นะคะแอดทอย
สวยอันนี้อาจจะตกอยู่แค่ประมาณ 80 หรือว่าแค่ประมาณ60
อา
ถึง 80เพราะว่า
ใช่
น้ำหนักจะเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ ตัวนี้มันจะได้เรื่องของน้ำหนักจะเยอะนิดหนึ่ง แล้วก็บวกกับว่าถ้าตัวยาวออกเยอะเนาะจำนวนตัวก็อาจจะน้อยลง
อุ๊ยสวยนะ
จะตีให้อยู่ที่ประมาณ อู้สวยจังตัวนี้
นี่สวยมากดูดิ
สวยมาก ดูแต่งกระเป๋ามาดิแบบแฟชั่นมาก
สไตล์แบบที่หากันเลย
ใช่ ตัวนี้นะคะลูกค้าขาก็เฉลี่ยจำนวนตัวให้ประมาณ 60-80 บวกลบตัวโดยประมาณนะคะ
น่ารัก
แล้วแต่ว่างานไซส์เล็กไซส์ใหญ่อันไหนออกมากออกน้อย หรือว่าตัวสั้นตัวยาวออกมากออกน้อยนะ อุ๊ยอันนี้เท่มากเลย
ใส่ได้สองด้านด้วยพี่สวย
เห็นไหมเนี่ยงานใส่ 2ด้านด้วย
ข้างในก็จะเป็นหนัง
เออ เนี่ยลูกค้าตัวนี้สวยมากและงานค่อนข้างสะอาดอยู่นะ
นี่
ดูสิเขาแต่งแบบมาแบบนี้
นี่
อันนี้กำลังฮิตกันเลยนะ
ใช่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 
ถ้าเห็นเขาขายกันจริงคือราคาแบบขายได้ราคาสูงเลยนะแบบเนี้ยลูกค้าขาใครมีกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วที่เดินทางเหมือนที่หนูบอกนะเดินทางต่างประเทศขายกลุ่มลูกค้าประมาณนั้นนะแนะนำเลยตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเพราะว่าโอ้โฮขายดีทุกป้ายค่ะสำหรับตัวชามัวหนังกลับอันนี้ตัวยาว
ถูกต้อง อุ๊ย นี่ เนี่ยทรงแบบนี้ขายดีเลยอย่างนี้
ใช่ตัวยาวน่ารักมาก
แต่งขนน่ารัก
แต่งขนด้านในนุ่มๆแบบนั้นเลยลูกค้าขา
นุ่มๆอยากได้ตัดล็อตมีราคาพิเศษนะคะ
ใช่อุ๊ยสีดำ สวยมาก ใครที่ดูแล้วสนใจนะคะลูกค้าขา
โห
ตัวเนี้ยราคาดีมากนะ ราคาลูกเดียวก็คือถูกแล้ว แต่ว่า
มีโปรด้วย
ใครที่สนใจแบบว่า
อ่า
อยากได้แบบหลายกระสอบนะ10กระสอบขึ้นหรือตัดล็อตนะคะลูกค้าขาสามารถทักแชทสอบถามได้เลยนะตัวนี้เดี๋ยวจะขอราคาปังๆให้เลย บอกเลยว่าจำนวนงานที่มีอยู่ตอนนี้มีไม่เยอะนะลูกค้า
อุ๊ย ลูกเนี้ยสีแฟชั่นเยอะมาก
ใช่ สีออกแฟชั่นมากเลย คือเขาจะไม่ได้แบบว่าเป็นโทนแบบดำทึบไปเสียแบบ
เออ
ทีเดียวนะคะลูกค้าขาเขาจะมีโทนสีสันออกเนี่ยอย่างเงี้ยสีเขียวอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าขา
กดตรงนี้ให้พี่หน่อยกดข้างใน สวย
งานสีครีมสีชมพูสีแบบ
เอ
earth tone อะไรอย่างเงี้ยก็คือคละปนไปในกระสอบนี้เลยนะงานน่ารักจริงๆนะแบบน่ารักมากเลยแล้วเขาแต่งกระเป๋าแบบมีแบบขนมีอะไรอย่างเงี้ยมา
อ อ่าใช่ใช่
ลูกค้า detail คือแฟชั่นนะ
เลิศ
เนี่ยดูตัวนี้ตัวสั้นก็มีไป
นี่ แจ็คเก็ตผู้หญิง
งานแบบทรง crop ก็มีนะ ตัวยาวก็มีลูกค้าขาคะรวมไปเลยนี้แบบเท่ๆก็มีนะ
อันนี้แบรนด์แอดพิงของแฮงเทนค่ะเอ
ว้าว ว้าว Hang Ten มาค่ะ
อ
งานแบรนด์ก็มีออกให้ลุ้นนะคะลูกค้าขา งานญี่ปุ่นมีแบรนด์ออกให้ลุ้นและงานสะอาดแบบแฟชั่นด้วยเอ้ยขอโทษลูกค้าแจ้งผิดงานเกาหลี
ตัวนี้งานเกาหลีเกาหลี <laughs> แต่ว่าจะแบบ
พูดเพลินไปหน่อย
แฟชั่นจะออกเยอะกว่า
ใช่ ถ้าเกิดงานเกาหลีอะแฟชั่นมันก็ค่อนข้างที่จะมากกว่านะคะลูกค้าขาเอาไปลุ้นกันได้เลยนะ
อืม
สวยมาก
ไซส์ใหญ่ออกเยอะด้วยป้ายนี้
อุ๊ยอันนี้ก็สวย งานแต่งขน fur มาแบบนี้ งานสวยมากลูกค้าไซส์ใหญ่ออกดีด้วยนะคะ ใครที่แบบว่ากลัวจะติดไซส์เล็กจัดนะ
ไบเกอร์
ไม่ต้องกลัวเลยนะสำหรับงานเกาหลีตัวนี้ไซส์ค่อนข้างดีเลย นี่
แต่ง fur มาอีกแล้วค่ะเนี่ย
อุ๊ย มาอีกแล้ว แล้วข้างในแบบว่าบุขนแบบเหมือนกำมะหยี่สวยๆเลย
ไป ลุ้น fur แท้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่
fur แท้หลายบาทนะ
ลุ้นได้เลย ใครที่แบบว่าดูเป็นนะคะลูกค้าขามันมีทั้ง fur แท้ fur เทียมเนาะลูกค้าเอาไปลุ้นกันได้เลย ขายทำราคากันได้ไปอีกนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวบางลงมาหน่อยนะ
ใช่
นี่สวยจังงานแต่งซิปอย่างงี้ คละคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลยลูกค้าใส่ได้ทั้งแบบขายง่ายอ่ะตัวเนี้ยดูสิสวยมาก
อลังมากอย่างเงี้ยหลายบาทเลย
ใช่ งานสวย
สภาพดีเลยดูดิคุณผู้ชายสวยมาก
หนังก็คือยังอยู่ดีอ่ะลูกค้า นี่ให้ดูตัวนี้อีก อันนี้ก็เป็น fur เหมือนกันนะคะ ลูกค้าขาแต่งปกไหม บางตัวแต่งปก แต่งช่วงแขนช่วงอะไรมาแบบนี้ลูกค้า มาแบบสวยๆเลยอ่ะ เนี่ยสวยอีกแล้ว
นี่ อุ้ย
อู้สวยมาก
สุดปัง
แบบทรงสวยมากลูกค้าขาใครอยากได้นะ
ปังมาก
ตัวนี้สามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ ราคาดีมากๆเลย หรือใครที่สนใจอยากเอาไปหลายกระสอบ อยากเอาไปตัดแบบตัดล็อตเอาไปทำราคานะคะ ลูกค้าขาตัวนี้ก็ได้เลย สามารถสอบถามราคาส่งเพิ่มเติมได้นะ เพราะว่าถ้ายิ่งรับเยอะนะ หนูก็ยิ่งมีราคาส่งให้นะคะ ลูกค้าขา จำนวนตัวตามที่หนูแจ้งเลยนะ จะอยู่ประมาณ 60-80 ตัวบวกลบโดยประมาณเลยนะ ได้งานแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ไปโอ้โห
ใช่ค่ะ เนี่ ยวัยรุ่นวัยรุ่นได้
ใช่ สไตล์แบบแฟชั่นวัยรุ่นเลยนะลูกค้า
เนี่ยหรือว่าจะไปแบบหรูหรูเลยอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม
ตัวยาว โอ้โห
นี่
ตัวยาวสวยมาก
สวยมากเอาล่ะ
ขายได้ราคาเลย
อย่างนี้สวยเลยค่ะป้ายนี้ขายดีแน่นอน
อ่ะ ใช่ ใครอยากได้นะคะ ลูกค้าขาสามารถทักแชทสอบถามได้เลยนะ
อืม
หนูขอทวนรหัสให้อีกรอบนะ ตัวนี้จะเป็น YC075M นะคะ ลูกค้าขา YC075M เป็นงานเกาหลีนะ 80 กิโลราคาดีมากๆเลย ใครสนใจนะ ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยววันนี้รีวิวคร่าวๆให้ลูกค้าดูประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตปิดไปด้วยตัวด้านหลังเวอร์มาก
อื
โอ้โหสวัสดีค่ะ
ม ค่ะ